น้องบ่อยากเชื่อสายตา ว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริง ก็คนที่เคยสัญญา เคยบอกน้องว่า บ่ตายสิบ่ทอดทิ้ง กำลังกอดกันอิงติง กอดอิงติง อยู่กับผู้อื่น ก็ยกให้เพิ่นเบิดใจ เมื่อคราวเคียงไกล ร่วมใช้วันคืน สิอยู่ที่กันและกัน หนักร่วมฝ่าฟัน ยากสิซ่อยกันบืน แล้วคำว่าฮักกัน มื้อนั้นมันเหี่ยถิ่มไส แล้วคนที่ว่าฮักหลาย มื้อนี้หัวใจเอาไผมาปน แทบบ่มีแฮงหายใจ ลาลอยไปทั้งตัวตน ตั้งใจฟังเหตุผล ของคนที่เซาฮักกัน